อย่าลืมกดปุ่มไลค์ กดปุ่มแชร์ กดปุ่ม Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆจากทางช่องนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็กบกลับมาพบกับผมนะครับกับช่อง CNN สำนักข่าวชาวบ้านนะครับผม วันนี้นะครับผมมีข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเงินเยียวยาผู้พิการนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับเขาแหล่งข่าวนะครับมาจากเพจ Facebook นะครับสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์นะครับผม วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอนเงินเยียวยาผู้พิการอีกคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม มาตรการช่วยเหลือเยียวยาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้กับผู้พิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับโดยจ่ายครั้งเดียวนะครับไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแบ่งจ่ายเป็นสองกลุ่มนะครับผมกลุ่มแรกนะครับคือคนพิการที่รับเบี้ยความพิการผ่านบัญชีธนาคารนะครับกรมบัญชีกลางจะโอนเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับเข้าบัญชีคนพิการโดยตรงนะครับจำนวนประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคนนะครับผมภายในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับผมและก็กลุ่มที่สองนะครับคือกลุ่มคนพิการนะครับที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเทศบาลหรือว่าอบตนะครับจะจ่ายเป็นเงินสดนะครับนะครับให้กับผู้พิการนะครับจำนวนประมาณ สามแสน คนนะครับซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับส่วนคนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการนะครับอีกประมาณ หกหมื่น คนทั่วประเทศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับจะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรงหรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการคาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า นะครับทั้งนี้นะครับหากหลังจากวันที่ สิบห้า นะครับยังไม่ได้รับเงินนะครับผมยังไม่ได้รับเงินคนพิการนะครับสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์นะครับของกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับคนพิการ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับผมหรือว่าติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ ศูนย์ ต่อ สามศูนย์สี่ หรือว่า สามศูนย์เจ็ด นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นมาตรการดีๆนะครับที่ช่วยเหลือผู้พิการนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีสมาชิกในครอบครัวแล้วมีเพื่อนที่รู้จักเป็นผู้พิการนะครับก็บอกเขานะครับผมให้เขาเช็คบัญชีธนาคารนะครับหากเขาได้รับนะครับหรือว่าหากเกินวันที่ สิบห้า มิถุนายนแล้วยังไม่ได้รับนะครับก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของกรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับผมซึ่งผมจะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะครับผมโอเคนะผมสำหรับวันนี้ผมก็มีข่าวสารมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่งนะผมเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมมีข่าวสารมานำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ